เสียงล่ำลือในตำนาน ปรากฏเด่นชัดเกี่ยวกับโล่ที่มีพลังวิเศษ สามารถแสวงหาผู้คนและเรียกคืนวิญญาณจากปรโลกได้ ความสามารถอันยากที่จะเชื่อนี้ เสียงล่ำลือนั้นได้ทิ้งไว้เพียงตำนาน ซึ่งไม่มีหลักฐานและคำเตือนจากเหล่าทวยเทพ ผู้ใดล่วงล้ำศาสตราแห่งเทพเจ้า จะต้องสละสิ้นซึ่งชีวิตของตน ไลออด นักผจญภัยผู้ถือโล่ ออกเดินทางตามหาโล่แห่งชีวิต เขามีเพียงคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าชรา ในเมืองที่ล่มสลายไปแล้ว ณ ตอนนั้นความหวังของเขาได้ส่องประกายดังเพชรที่ตกผนึก นั่นเพียงเพื่อให้ได้พบกับคนที่เขาไม่รู้จัก แต่กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่อยากจะรัก แต่ครั้งอดีตไลออดผู้ทะเยอทะยานต้องการเป็นจุดสูงสุดแห่งความอดทนและความแข็งแกร่ง เขาได้ยอมทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ออกสู้ศึกแนวหน้าสงครามเมื่อครั้งโลกต้องเผชิญกับเทพเจ้าแห่งความพิโรธ แต่ทันใดนั้น ในใจของเด็กหนุ่มมุ่งหมายเพียงโล่แห่งความกลัวที่อยู่ในมือเทพเจ้าตนนั้น มันมีซึ่งพลังอำนาจในการทำลายล้างที่แม้แต่เหล่าทวยเทพยังต้องสั่นกลัวตามชื่อนามของมัน คำเตือนจากตำนานเป็นจริง เสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะจากเหล่ามนุษย์ได้ดังขึ้น เด็กหนุ่มได้ครอบครองโล่แห่งความกลัวจากมือเทพเจ้า เพียงแต่คำเตือนนั้นบิดเบี้ยว ไลออดทำใจกล้าหยิบโล่นั้นขึ้นมาอย่างไม่เกรงกลัวความตาย แต่ก็พบกับความแปลกใจเมื่อเขาถือโล่นั้นไว้ในมือ แต่ชีวาของเขานั้นกลับไม่สิ้น มีเพียงความรู้สึกบางอย่างพุ่งทะลักขึ้นมา ความรู้สึกนั้นบ่งบอกเขาว่ามีบางสิ่งถูกตัดสายใยขาดหายไปจากเขา เวลาผ่านไปเขากลับบ้านมาหาคนรักอย่างภาคภูมิ แต่ทว่าในที่ที่เขากลับไปหลงเหลือไว้เพียงความว่างเปล่า ไลออดทรุดตัวลงกับพื้น เขาเข้าใจได้ทันทีว่าโล่นี้แม้มีพลังอำนาจสูงส่ง แต่จะนำพามาซึ่งความกลัวต่อผู้ที่ครอบครองมัน การไร้ซึ่งความเกรงกลัวความตายของไลออดกลับกลายเป็นคำสาปที่พรากคนรักจากเขาไป เพียงเพราะในใจลึกๆของเขามีเพียงความกลัวหนึ่งเดียวเท่านั้น คือการเสียโซเลเลียไป เหล่าทวยเทพกระซิบกล่าวในจิตใจของเขา ความผยองและต้องการอำนาจของเจ้าจะทำให้เจ้าทุกข์ทน เทพเจ้าสาปส่งให้เขาหลับไหลจมอยู่กับความทุกข์ทรมานและความรู้สึกผิดในห้วงความฝัน หนึ่งปีผ่านไป ไลออดตื่นขึ้นจากภวังค์ในบ้านเกิดที่ล่มสลายไปแล้ว บัดนี้เหลือเพียงเศษซากและเหล่ามอนสเตอร์ เขาถูกดูดกลืนพลังและความทรงจำ เหลือไว้เพียงความเป็นมนุษย์ไร้ซึ่งกำลัง โล่ในมือที่เขาไม่รู้จักแม้ชื่อ เกราะสีดำ และหน้าของหญิงสาวที่เขาไม่อาจจะนึกออกได้ว่าเป็นใคร ถึงแม้จะรู้สึกคะนึงหาอย่างบอกไม่ถูกก็ตาม ไลออดยืนขึ้น ความกล้าหาญและความบ้าดีเดือดยังคงไหลเวียนอยู่ในตัวของเขา ความสับสนแปรเปลี่ยนเป็นพลัง เขาเตรียมตัวออกเดินทางตามหาความจริงที่ค้างคาในใจ มีเพียงหน้าของหญิงสาวผู้นั้นเป็นจุดหมายปลายทาง ให้เขาได้ค้นหา ความเป็นจริง